ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
คือแทททูเขาขอให้ป้าทำเสื้อให้ นะครับแทททูมาขอลูกสาวขอให้ทำเสื้อให้เขาจะใส่ไปงานคอนเสิร์ต ก็ต้องทำให้แทททูไปสองตัวทำตัวของเขาเองที่จะไปขอลายเซ็นพี่แน็กมั้งถ้าได้นะแล้วก็ตัวที่ใส่เหมือนในงานนั่นแหละครับก็ต้องทำให้ลูกผมเองตัวนึงอะไรเงี้ยสั่งเสื้อมาแล้ว อันนี้คือ generate ขึ้นมา มันมีสองอันน่ะ generate ขึ้นมาสองอัน เป็นรูปแทททูนะครับกับ นั่นแหละแต่ว่าก็ generate มาจากรูปจริงนะก็คือเขามีรูปจริงๆไม่ใช่อะไรอ่ามาอวดหน่อยแทททูขอขิง คือไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ทำมาโดยไม่มีเค้าโครงนะจ๊ะไม่ได้มโนขึ้นมานะคือเขามีรูปของเขาจริงๆนะครับเขามีของเขาแต่เขาเขินเขาไม่อยากเอารูปจริงมาทำเสื้อเขาเลยขอให้ทำเป็นการ์ตูนให้ นะครับเขาอยากได้เป็นเสื้อเป็นการ์ตูนนะครับก็เลยมาเขาเขามีจริงๆของเขาเขามีรูปจริงของเขาไว้เป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาเคยถ่ายรูปกับพี่แน็กจริงๆนะแต่ว่าจะเอารูปเขาเป็นจริงๆไปทำเสื้อเขาบอกเขาเขินเขาเลยขอให้ทำเป็นการ์ตูนให้ครับนี่เสื้อคู่อันเนี้ย ไม่ใช่ generate ให้ลูกสาวผมไปจิ้นกับแน็กนะ แต่วันที่ไปงานน่ะแทททูใส่เสื้อลายนี้ไปจริงๆใส่เสื้อลายนี้ไปจริงๆเสื้อตัวนี้พี่หน่อยซื้อให้ แม่หน่อยอ่ะแม่หน่อยที่ว่าซื้อทุเรียนให้หน้าไลฟ์อ่ะ ชุดเนี้ยทั้งชุดเลยแม่หน่อยเป็นคนซื้อให้ นะครับ แม่หน่อยก็ด้อมทันตะวันนั่นแหละ นะครับนี่เป็นคนสั่งชุดเนี้ยส่งมาที่บ้านให้แทททูแทททูก็จะเป็นชุด ชุดโปรดของเขานั่นแหละ อ่าเวลาจะไปข้างนอกอ่ะเขาจะเรียกชุดนี้ว่าชุดพี่ขุยอันอันนี้คือไม่ได้มาบิ้ว ไม่ไม่ได้มาบิ้วให้พี่แบบว่าหลงรักเขาเลยนะแต่เวลาเขาไปข้างนอกแล้วถ้าเกิดเขาอยากใส่ชุดเนี้ยเขาจะเรียกว่าชุดพี่ขุยอัน เวลาแททูจะใส่ชุดเนี้ยเขาบอกป้าวันนี้ไปข้างนอกหนูขอชุดพี่ขุยอันนะชุดพี่ขุยอันซักหรือยังก็คือชุดนี้นะครับชุดพี่ขุยอัน เวลาแททูเรียกชุดเนี้ยชุดที่เขาใส่อยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่าชุดพี่ขุยอัน เขารู้นะเขารู้นะ เขารู้นะ ว่าดอกไม้อันนี้ของพี่คนไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขารู้เขารู้เขารู้นะครับด้อมนี้ไอสัญลักษณ์นี้สัญลักษณ์นี้น้องเขารู้นะครับ แต่เราก็ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าเรื่องความวุ่นวายอะไรในด้อมให้เขาฟังหรอกก็จะเล่าแต่ในมุมดีๆมุมแบบพี่ๆเขาน่ารักทำเพื่อ เอฟ ซี แบบว่าพี่คนนี้ร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ยเวลาเล่าให้แททูก็ไม่ได้ไม่ได้อยากให้เขามารับรู้เรื่องที่มันแบบ ไม่ที่ทะเลาะหรือว่าป้าโดนถล่มทุกวันอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ได้เล่านะไม่ได้เล่าให้ลูกฟังอะไรเงี้ย <laughs> ป๊าโดนแขวนเหรอป๊าโดนนู่นโดนนี่เหรอก็คือจะไม่เล่าไม่เล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังแฟนผมก็ไม่รู้นะครับเวลามีเรื่องอะไรอ่ะผมก็จะไม่เอาเรื่องนี้ไป ไปเล่าไปอะไรนะครับ ก็คือจะเก็บไว้คนเดียวนะครับนั่งคุยเล่นคุยอะไรกันงี้ฟังดีๆนะ ไอ้เรื่องบัตรเรื่องอะไรเนี่ยผมแซวกันเล่นนะไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไรอ่ะคือเดี๋ยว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 เกิดแน็กเขาได้ยินแล้วจะไม่สบายใจ จริงๆอ่ะพอมีพอหาได้นะครับ ไม่ได้เดือดร้อนแต่เราแซวกันเล่นนะครับเป็นการหยอกล้อคุยเล่นกันว่าหาเงินไม่ทันนู่นนี่นั่นแต่จริงๆคือ มีนะครับมีส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าก็มีไว้สำหรับเวลาไปนู่นไปนี่ถ้างานไหนไม่มีอ่ะพวกผมจะคุยกันเองว่าพี่งานนี้ผมขอไม่ไปนะอะไรเงี้ยไม่สะดวกอะไรเงี้ยพวกผมไม่ได้ไม่ได้เร่งกันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจ ไม่ไม่ให้เสียเดี๋ยวคนจะไม่เข้ากลัวใครรู้ป่ะกลัวคนที่ไม่เข้าใจที่สุดคือแน็ก เดี๋ยวแน็กเขาไม่ได้ยินมาได้ยินเราบ่นว่าแพงแพงแพงอ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่รับงานสวัสดีครับเดี๋ยวเขาจะไม่รับงานกลัวกลัวแน็กเข้าใจผิด คือเป็นการแซวกันเล่นนะครับคือแน็กก็รับงานปกตินั่นแหละ เอฟ ซี รู้ตัวครับงานไหนไปได้เราก็ไปงานไหนไปไม่ได้เราก็ไม่ไปนะครับแน็กรับปกติของแน็กอะถึงกวนเต้ยไปไม่ได้มันก็ยังมีพี่อีกหลายๆคนที่เขาสะดวกไป เรารู้ครับถ้างานไหนเราไม่มีเราก็ไม่ไปจริงๆไม่ไม่ไม่ได้แบบทำให้ตัวเองเดือดร้อนขนาดนั้นนะ ถ้าเห็นว่าไปน่ะคือไหว นะครับ ถ้าเห็นว่าไปอ่ะคือไหวนะครับ อ่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กลัวกลัวแน็กเขาไม่ได้ยินแล้วจะเข้าใจผิดเดี๋ยวกลัวเขาจะมาเกรงใจ เอฟ ซี แล้วไม่รับงานไงก็คือรับงานตามที่แผนไว้ตามปกติเลยครับกลัวเดี๋ยวว่ามาได้ยินแล้วเพราะว่าแน็กเขาเป็นคนใส่ใจ เอฟ ซี เขานะบางทีเราพูดเล่นกันไปเนี่ยเขาคิดว่าเอ้ย บัตรแพงไปกลัว เอฟ ซี เดือดร้อนกลัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยแม้เห็นไหมแม้แต่คำว่าสงสารเขาอ่ะเขายังแบบ ต้องปฏิเสธงานอ่ะเพราะว่ากลัวว่าจะมาช่วยซื้อของเขาเพราะสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเขาเป็นคนเล็กๆน้อยๆกับ เอฟ ซี เนี่ยเขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะฉะนั้นแล้ว กลัวพี่เดี๋ยวกลัวเขาจะเข้าใจผิดเราก็เลยต้องอธิบายให้ชัดว่าบางทีเห็นผมคุยเล่นแซวกับแม่อิ๋วอะคือมันเป็นการคุยหยอกล้อกันในในกลุ่มพวกเรานะครับแต่ถ้างานไหนไม่ไหวคือเราก็ไม่ไปมันก็จะมีคนที่ไหวแหละมันจะมีแม่ๆอีกหลายท่านที่เขาไหวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ ไม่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 ต้องคิดมากนะแน็กนะก็คือทำหน้าที่ ถึงพวก ถึงถึงถึงตัวผมไปไม่ได้อะมันก็ยังมี เอฟ ซี คนอื่นๆที่เขาอยากไปเจอและเขาไหว เออไม่แบบคือไม่ได้อยากให้คิดว่าแบบ คือมันมีคนไหวอ่ะถ้าเอาเอาเราเป็นใหญ่แล้วไปตัดสิทธิ์การเจอของคนอื่นที่เขามีกำลังอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่เป็นธรรมไปหน่อยถูกไหม เออมันมันมีคน support แน็กในทุกมิติอ่ะฉะนั้นแล้วแน็กรับงานตามปกติของแน็กเลยครับ เราไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรอกเคป่ะเราไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรอก นะครับ จะเป็นห่วงเป็นใยแทนไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนนะครับพวกผมจะทำอะไรเรื่องของพวกผมเถอะนะครับ อืมไม่ต้องในนั่นหรอกนะครับอยากทำนะครับไหวถึงทำนะครับไม่ต้องมาเดือดร้อนแทน อืม โอเคนะไม่ต้องมาหาเดือดร้อนแทนนะครับเออทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดนะครับ แล้วเรารู้หน้าที่ดีนะครับไม่ต้องสอนโตกันแล้ว ใช่ไหมพี่แบงค์พวกเราโตกันแล้วเรารู้ว่าอะไรต้องเป็นอะไรฮะ <laughs> ไปดูเรื่อง The Penguin แล้วจะเข้าใจอะไรมากขึ้น ไปดูซีรีส์เรื่อง The Penguin แล้วจะเข้าใจอะไรมากขึ้น โดยการเปรียบเทียบอะไรหลายๆอย่างครับดูจากซีรีส์เรื่อง The Penguin และจะเข้าใจมุมมองคนมากขึ้น สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีสวัสดี อ้าววันนี้ก็เดี๋ยว มันมีมันคงจะมีอะไรขึ้นไอ้นี่ขึ้นมาแล้วแหละท้ายๆสุดแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆแหละครับในการก็คือ อ่า คนนู้นทำได้คนนี้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยผมนั่งฟังจากช่องแม่อิ๋วเมื่อกี้แล้วก็ก็เห็นใจแม่อิ๋วนะ อ่าแต่ผมมองว่า ก็คงจะทำต่อไปเพราะว่ามันก็คงคิดว่ามันก็คงไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับผมคิดว่าแม่อิ๋วเขาก็โตแล้วไม่ใช่เด็กนะครับ คงไม่ต้องมานั่งฟังใครอะครับเขาฟังแค่เมนเขาคนเดียวก็พอ ผมไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรอันนี้พูดจริงๆบริสุทธิ์ใจให้สาบานต่อในห้องพระก็ได้ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าแม่อิ๋วเขาโตแล้วครับ แล้วผมก็รู้จักแม่อิ๋วมานานแล้ว เป็นด้อมคนแรกเลยครับผมบอกก่อนใครเลยนะ ผมรู้จักหลายๆคนที่เป็นสปีกเกอร์หรือเป็นกลุ่ม แรกๆที่เข้ามาในตั้งแต่น้องคนเก่ากับแน็ก ผมรู้คนผมรู้จักคนอื่นในไลฟ์ นะครับ รู้จักมาก่อนแม่อิ๋วแต่คนแรก ที่ผมไปหน้างานจริงแล้วผมรู้จักด้อมคนแรกที่ต้อนรับผมจริงๆอ่ะ คือแม่อิ๋วนะครับ ผมบอกก่อนนะ ผมก็ยังจะยืนยันเหมือนกันว่าใครคือคนแรกที่ดึงเข้าผมแบบเป็นด้อมออกหน้างานที่ทักแบบว่าไปไปกับพี่เนี่ย แม่อิ๋วนะครับ ฉะนั้นแล้วจะอะไรยังไงไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นยังไงไม่รู้แต่ฟังจากแม่เล่ามายังไงไม่รู้นะครับ แต่อย่ามาแตะ แม่อิ๋วด่าผมได้ นะครับผมบอกเลยนะ ด่าผมได้โจมตีผมได้อะไรผมได้ทุกอย่าง แต่อย่ายุ่งกับแม่อิ๋วกูกูบอกเลยกูยอมเสีย เตือนเลยนะครับกูยอมเสีย แล้วจะได้รู้กันนะครับอันนี้ไม่ได้ขู่นะ ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วครับเต้ยอ่ะเหม่อเหม่ออยู่แล้วครับมาตัวเปล่าครับ มาตัวเปล่าครับ ขึ้นไลฟ์มาวันแรกมาตัวเปล่าครับไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้ากูไปกูเอาชื่อไปด้วยนะ มึงจะมาแบบไหนไม่รู้อ่ะเอาไปไม่หมดอ่ะแต่กูเอาเอามาให้ได้มากที่สุดกูบอกแค่นี้แล้วกูไม่ได้ขู่ด้วย แล้วกูคนจริงด้วย ตอนมาไม่มีชื่อครับไม่มีคนรู้จักครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ บอกก่อนนะ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับ ผมไม่ได้อยากรู้ครับแต่ผมรู้ว่าแม่อิ๋วน่าจะโดนอะไรมาหนักคือ ผมรู้ว่าแม่อิ๋วน่าจะโดนอะไรมาหนักกันแหละ เดาๆนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เพราะผมสารภาพเลยว่าวันนี้ผมไม่รู้อะไรเลย มีเข้าไปแซวก้าวแป๊บเดียวผมดูวันนี้ไม่รู้มันมันเหมือนจะมีเหตุอ่ะมันเหมือนจะมีเหตุอะไรให้มันไม่ได้คาดรู้อะไรเงี้ยครับรู้แค่ว่าแม่อิ๋วเขาโดนอะไรมาสักอย่างแหละเขาก็มาระบายเพราะว่าให้เรารู้สึกว่า ไม่ได้เข้าไปอยู่ในที่เกิดเหตุวันนี้ยอมรับสารภาพเลยว่าผมอะนะครับ ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้จับต้นชนปลายนะยังไม่ได้ถามไถ่อะไรส่วนตัวนะว่ามันอะไรยังไงคือนอกจากเรื่องจะไปเที่ยวไหนกันจะไปเจอแน็กวันไหนอะส่วนตัวผมไม่เคยแตะต้องไม่เคยยุ่งเลยครับ จริงๆถ้าถ้าถ้าแบบว่าไม่ใช่เรื่องแบบว่าปรับทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เจอมาอย่างเงี้ยก็คือผมจะไม่ค่อยทักไปหาใครก่อนเลยจริงๆ พี่ๆหลายคนจะรู้ว่าเรื่องเดียวที่คุยกับเต้ยได้จะเป็นแค่เรื่องงาน พี่เต้ยครับผมอยากได้เสื้อรูปลูกครับพี่เต้ยครับลูกผมอยากได้เสื้อรูปนี้ครับทำให้ได้ผมเป็นเรื่องเดียวที่เต้ยตอบส่วนตัว แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับด้อมอ่ะทุกคนจะรู้ว่าไม่ว่าจะแชร์อะไรมาจะเอาอะไรมาฟ้องเต้ยจะอ่านแค่อย่างเดียว นะณตอนนี้ณวินาทีนี้ผมยังไม่ได้จับต้นชนปลายอะไร ผมเข้าไปในห้องแม่ผมเห็นแค่ว่าแม่เขาหงุดหงิดแล้วก็เหมือนมีน้ำตาซึมๆแล้วก็เล่าว่าเขาโดนเรื่องอะไรยังไงอ่ะอันเนี้ยอ่าแม่เขาก็พูดอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้จับต้นชนปลายอะไรเพราะว่า ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่า ไม่รู้อ่ะใครก็ไม่รู้แหละแต่คือดันมาทำคนที่ผมเคารพอ่ะนะครับเป็น เป็นด้อมเป็นติ่งคนแรกเลยที่ดึงเขาผมแบบออกหน้างานแล้วผมไปตามแน็กแบบเลียวแบบหน้างานอะไรเงี้ย นี่แหละอยากแค่ระบาย แล้วจบก็คือจบแต่จะไม่ไปถามส่วนตัวว่าแม่เจออะไรมาผมก็ ผมก็เคารพสิทธิ์ของแม่เขานะ ถ้าแม่เขาบอกว่าเอ้ยพอเหอะช่างมันจบจบจบที่กูคนเดียวกูระบายแล้วไม่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไม่ได้นู่นอ่ะผมก็จะ ผมก็จะจบแค่นั้นนะ ก็จะไม่ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดนะครับแต่ว่าใครก็ตามที่ทำแม่อิ๋ว ผมบอกคำเดียวว่าตอนมากูมาตัวเปล่าถ้ากูจะกลับไปไม่มีชื่อเสียงไม่มีคนฟังกูกูยอม ไม่ได้มาพูดเอาหล่อด้วย แต่ กูจะไม่ไปกับชื่อกูคนเดียวอ่ะกูบอกได้เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ